อาจารย์มาคำว่า plasticity แล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ให้เขารู้จักความยืดหยุ่นของสมองกันหน่อย เพราะว่ามันจะได้เข้าใจว่า เอ๊ะ ที่เราทำ เราทำอะไรกันแน่ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ย มันมีส่วนหนึ่งที่เราเรียกว่า Neuroplasticity ซึ่งมันเป็นความยืดหยุ่นของสมอง แล้วมันก็ทำให้หลายๆอย่างเนี่ยมันดีขึ้นได้ อาจารย์นิดนึงไหมครับ แล้วก็เป็นตอนจบแล้วครับ
เอาแบบสั้น ข้างในสมองนี้ประกอบด้วยเซลล์ประสาท เซลล์ประสาทมันเชื่อมกันเป็นร่างแห ร่างแหนี้เหมือนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต คือส่งสัญญาณกันไปกันมา ฉันประมวลผลส่งให้เธอ เธอเอาผลที่ฉันประมวลเนี่ยไปประมวลแล้วก็ส่งให้คนอื่นต่อไปเรื่อยๆ เกิดเป็นความคิดความจำและการสั่งการ เวลาเซลล์สมองที่มันรับหน้าที่ดูส่วนส่วนส่วนใดก็ตามเสีย ฟังก์ชันนั้นก็จะเสีย
อาจารย์โชว์สไลด์ได้นะครับ ถ้าอยากโชว์
อ๋อครับผม ได้ครับ งั้นเดี๋ยวโชว์สไลด์
อาจารย์เตรียมมาก็เลยแบบสักหน่อย เพื่อ เพราะว่าคนที่ไม่คุ้นเคยกับสมองเนี่ย บางทีนึกภาพไม่ออกว่าอะไร
นึกภาพไม่ออกใช่ไหมครับครับผม
เซลล์สมอง นะครับ ก็อยากให้คลิปนี้มันจบในอันเดียวแล้วแบบเข้าใจโดยรวมเลย
ครับผม
เพื่อเป็นประโยชน์แล้วกันนะครับ
โอเคครับผม
ขออาจารย์เติมนิดนึง
เดี๋ยวผมเอา อันนี้นะครับ มายังครับผม
ออกมาแล้วครับอาจารย์เชิญเลยครับ
มาแล้วครับ
ครับ สมองมันอยู่ในหัวเราใช่ไหมครับ ข้างในเนี่ยสมองเป็นเครือข่ายเซลล์ประสาท เซลล์ประสาทหน้าตามันเหมือนอย่างเงี้ยครับ มันมีขาโยงถึงกัน แล้วก็ส่งสัญญาณกันไปกันมายุ่งไปหมดนะครับ network เนี่ยถ้าเขียนเป็นการ์ตูนก็คงเป็นแบบนี้นะครับ ว่าตัวหนึ่งโยงหาหลายตัว แต่ละตัวก็รับสัญญาณจากเยอะแยะไปหมดนะครับ สัญญาณประสาทเนี่ยมันก็เข้าขาเข้าประมวลผลไปออกขาออกเป็นการสั่งการ อันนี้คือปกติ แล้วมันก็กระจายไปหลาย part นะครับ ไปส่วนวิ่งซ้ายก็ได้วิ่งขวาก็ได้ ทีนี้ถ้าสมองป่วย สมองป่วยปุ๊บมันประมวลผลไม่ได้ output ที่เคยได้มันก็ไม่ได้ แต่ยังโชคดีนะครับว่าการประมวลผลเนี่ยมันอาจจะเกิดอ้อมทางได้นึกออกไหมสัญญาณประสาทมันยังเข้าไปในสมองนี่ เหมือนคำพูดนะครับ มันเข้าไปในหูเราก็เข้าถึงสมอง แต่ไม่ตรงที่แปลคำว่าแมวเนี่ยมันเสียไปแล้วโหว่เป็นสีแดง มันอาจจะไปประมวลตรงอื่นข้างๆได้ไหมครับ ได้ถ้าข้างๆมันมีมากพอนะครับ ซึ่งมันเกิดจากการเรียนรู้ครับ ต้องฝึกฝนนะครับ ฝึกฝนให้ถูกวิธีหนึ่งต้องฝึกให้ตรงกับปัญหา ความยากง่ายต้องพอดีพอดี ต้องทำซ้ำหลาย ๆ ครั้งทำแล้วต้องมีการป้อนกลับ เหล่านี้คือสิ่งที่เราพูดกันไปแล้วทั้งหมดเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทรงตัวนะครับ การเดิน การพูด การฟัง การกลืนนะครับ ความคิดความจำนะครับ ทุกอย่างเลยครับ ถ้าเราละเลยเนี่ย สมองมันอาจจะไม่ปรับตัวเต็มที่ เมื่อไม่ปรับตัวเต็มที่เราก็จะไม่กลับมาดีเหมือนเดิม เต็มที่เท่าที่พึงจะเป็นได้นะครับ ก็ปรึกษาทีมงานครับ แพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูและทีมงานฟื้นฟูใกล้บ้านนะครับ เป็นที่พึ่งได้นะครับ เอ่อ ก็สไลด์ประกอบเท่านี้เองครับ สั้นๆ ผม stop share นะครับ
ครับ
อืม น่าจะได้เวลาแล้วครับ ก็คิดว่าคงได้ความรู้กัน
ครับผม ทีนี้ถามว่าสรุปนะครับ สรุปก็คือว่าถามว่ามีอะไรต้องรู้เกี่ยวกับสโตรกไหมเพื่อให้ฟื้นฟูนะครับ ข้อที่หนึ่งก็ต้องรู้ว่าการฟื้นฟูคือการเรียนรู้ครับ การเรียนรู้เกิดจากประสบการณ์ ประสบการณ์ต้องเหมาะสมการเรียนรู้จะเต็มที่นะครับ แรงจูงใจสำคัญอย่างที่อาจารย์ว่า แรงจูงใจมาจากการรู้ว่ามีความเป็นไปได้ รู้ว่ามีความก้าวหน้าเกิดขึ้น รู้ว่าเป้าหมายเป็นเพื่อสิ่งที่ตัวเองอยากได้ กำลังใจจากคนรอบข้าง เอ่อ เรื่องกำหนดเวลาการหายนะครับ ไม่มีตายตัวนะครับ แต่ต้องอาศัยการวัดจะบอกได้ว่ายังเป็นขาขึ้นอยู่หรือไม่ และเป็นตัวบอกว่าความเร็วในการพัฒนาการหรืออัตราเปลืองน้ำมันตอนนี้มันกินอยู่กี่กิโลลิตร ยังอยากไปต่อไหมนะครับ เอ่อ เรื่องของการตั้งเป้าหมายเป็นเรื่องที่คนไข้ต้องทำนะครับ ร่วมกับทีมฟื้นฟู การฟื้นฟูแบบไม่มีเป้าหมายเนี่ยจะเป็นเหมือนการทำโปรเจกต์ไม่มีเป้าหมายครับ ทำไปก็เลยไม่รู้ว่าจบหรือไม่จบ ถึงหรือไม่ถึงมันเหนื่อยนะครับ มีเป้าดีกว่า มีเป้าระยะสั้นระยะกลางยิ่งดีนะครับ ก็โดยสรุปก็คิดว่ามีประเด็นหลักๆที่ควรรู้นะครับ เพื่อให้ฟื้นฟูเท่านี้นะครับ อ๋อปิดท้ายว่าเนื่องจากมันเป็นการเรียนรู้มันเป็นสำคัญเพราะฉะนั้นประสบการณ์การฝึกสำคัญสุด สิ่งอื่นเป็นสิ่งแถมนะครับ ทำได้ดีนะครับ ถ้ามีกำลังจะทำบวกเสริมเข้าไป แต่อย่าเอาไปแทนนะครับ การฝึกมาก่อนนะครับ
ครับ
ครับผม
ครับผม
ก็ของ ของผมก็ ก็ในฐานะหมอสมองนะครับ ก็ อ่า การฝึกก็ผมจะท่องเป็นคำ ๆ นั้นนะครับ ยิ่ง สมองยิ่งใช้ยิ่งดีนะครับ ผมจะให้คนไข้พูดตามนะ ถ้าตอนนี้มีคนไข้อยู่หรือมีญาติอยู่ให้พูดตามไปเลยนะครับ สมองยิ่งใช้ยิ่งดี ส่วนเรื่องออกกำลังนะครับ ก็คือที่ฝึกกายภาพก็ทางนักกายภาพแล้ว แต่ผมยังเน้นว่าการออกกำลังกายแบบ cardio หรือ Aerobic Exercise เนี่ย มันช่วยสมองหลายอย่างนะครับ แล้วก็อย่าปิดกั้นจากการที่แค่อ่อนแรงแล้วบอกว่าเราวิ่งไม่ได้เนี่ย การออกกำลังกายไม่ได้มีแค่การวิ่งนะครับ ยกแขนยกขา หรือทำอะไรก็ได้ให้เหนื่อยครับ มี Talk Test นะครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็ไปติดตามอีกทีว่าการออกกำลังกายแบบแอโรบิกสำหรับคนที่เป็นโรคเนี่ยทำยังไงแล้วกันนะครับ สุดท้ายผมฝากว่างี้ครับ หมอที่ดีที่สุดก็คือตัวของท่านเอง แล้วก็จริงๆครอบครัวของท่านเนี่ยก็คือทีมหมอทั้งนั้นแหละครับที่กลับไปดูแลที่บ้าน ก็หวังว่าทุกคนจะสุขภาพดีมีความสุขครับ ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม ก็โอเคครับ ขอบคุณอาจารย์ทั้งสามท่านเอ๊ย
สวัสดีครับ
ทั้งสองท่านนะครับ ถ้ามีโอกาสจะมาคุยกันใหม่นะครับอาจารย์ สำหรับคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับ
ครับผมยินดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดี
ผมสวัสดี
สวัสดี
ครับ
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 ขอบคุณครับ